ห้องทำงานของผมกับแอร์บงหันหน้าเข้าหากัน
โอ
ส่ง้ใจมาก็ส่งใจไป ส่วนมากสถานการณ์แบบนี้จะดูโรแมนติกมากแต่เวลาไม่ถูกกัน ก็จะโหดร้ายขึ้นมาทันที เฮ้ย
ตอนสงครามยึดป้อม
ตอนสงครามยึดป้อม
เขาต้องทำงานอยู่ทั้งคืนแน่นอนต้องมีโมโหกันบ้างล่ะ อุ้ยตายอร่อยจังเลย
ฮะ
หิวเหรอ
ยั่วใช่ไหม ยั่วใช่ไหมได้เลยถ้างั้นล่ะก็
อยากกินปะล่ะ หา
กินตดแทนก็แล้วกัน
อู้ มีสิวด้วยโอ้ ขมคอเลย
ในห้องเด็กผู้ชายจะมีอุปกรณ์ให้เลือกใช้เยอะอย่างเช่นนี่ <laughs> ฉันนึกแล้วว่าสักวันจะต้องได้เอามาใช้แบบนี้แล้วก็แบบนี้แต่ว่าห้องเด็กผู้หญิง
บ้าเอ้ยเจ้าพวกไร้ประโยชน์ ถ้างั้นก็ต้องใช้เจ้านี่ละนะเย้
ฮะโยนอะไรมาฮะเย้ยอ่ะมันก็คือระเบิดเสียงครับเย้ยอย่านะไม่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 ไหวปวดหัวปวดหัวปวดหัวปวดหูเฮ้ยบ้าชะมัดเลย สงครามยึดป้อมยังไม่จบนี่แน่รับแสงอันเจิดจ้านี่ไปซะหลบไม่พ้นแน่นอนจะอยู่ไหนก็หลบไม่พ้นหรอกหลบไม่พ้นหรอก สะท้อนตาตัวเองหลบไม่พ้นจริงๆด้วย สงครามไม่เลือกเช้าหรือเย็น
ยังตอนกลางคืนอยู่อ๋อ ฉันว่าจะไม่ใช้วิธีนี้แล้วเชียวนะ ซอกตื่นได้แล้วลูกทำอะไรมาถึงนอนตื่นสายนัก
กำลังฟินอยู่เลยครับแม่
หา ตายแล้วนี่อุ้ยลามกนี่นะ
ไอ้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 เมื่อทะเลาะกันนานวันเข้าก็ต้องหาโอกาสเคลียร์กัน
ฉันว่าเราทะเลาะกันนานเกินไปแล้วนะโอนายสะสมของพวกนี้นี่นะฉันซื้อมางอ
อ๋อของชอบเลย เห็นไหมข้าศึกยอมจำนนแถมยังยึดของมาได้อีก เสียงอะไร เฮ้ยแล่หมดเลยหน่อยไอ้ไส้ศึกบ้าเอ้ยทำกันได้ได้ หมดกัน ถ้าอย่างนั้นนี่แน่ มันบินได้อีกด้วยโอ้โห แขนต้องชำระ
ส่งฉันไปได้เลยค่ะ
นี่
เป็นข้ออ้างที่ขี้ขลาดมากเลยล่ะค่ะ ฉันจะไปเด็ดมือแอร์บงมาให้เองนะคะ
งานนี้มีล้างแค้น
ไหวไหมเนี่ยตาคนนี้